สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพลายพี่เบนซ์นะคะ ตอนนี้ก็เวลาตี 5:30นะคะ พอแม่ควานก็กลับมาจากทำงานนะคะ ก็พี่เบนซ์ของเรานะคะ ก็ยังไม่ตื่นเลยนะคะ ยังนอนอยู่เลยนะคะ เราก็มาแอบดูพี่เบนซ์ของเรานะคะ นี่นะคะ ดูยืดเส้นยืดสายนะคะ เหมือนจะตื่นแล้วนะคะ พี่เบนซ์ของเรา โอ้ยพี่เบนซ์ตื่นแล้วนะคะ พี่เบนซ์ตื่นสายกว่าเพื่อนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนเช้า ตี 5กว่าๆนะคะ ตื่นแล้วนะคะ พี่เบนซ์ตื่นหรือยังเนาะ เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยนะคะ เมื่อกี้ มีการหาวนอนด้วยนะคะ พี่ช้างของเรา